สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด จา พนมลาแล้วเมืองไทยบินลัดฟ้าทำงานต่างประเทศ จากนักแสดงเบื้องหลังสู่บทบาทพระเอกหนังบู๊จา พนม ยีรัมย์ หรือโทนี่ จา นักแสดงผู้มากความสามารถจากภาพยนตร์ชื่อดังต้มยำกุ้ง แต่ว่าความสามารถของเขานั้นทำให้เขาสามารถไปโกอินเตอร์ที่ต่างประเทศได้ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงชาวไทยที่ไปโกอินเตอร์ระดับโลกทำให้เขาได้ไปแสดงกับดาราชั้นนำระดับฮอลลีวูดถึงแม้ว่าจะได้รับบทเป็นตัวประกอบ แต่ใครที่ได้ดูภาพยนตร์ที่เขาแสดง จะต้องจดจำเขาได้อย่างแน่นอน และจา พนมก็ได้ก้าวเข้าสู่นักแสดงหลักจากภาพยนตร์ Monster Hunter อีกด้วย แต่ด้วยสถานการณ์เมื่อหลายปีก่อนทำให้จา พนมต้องกลับมาที่ประเทศไทย หลังจากที่พักวงการไปนานเกือบ 2 ปี เขาได้ใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางทุ่งนาและเลี้ยงสัตว์ ผันตัวเป็นเกษตรกรพร้อมกับใช้เวลาอยู่กับครอบครัวของเขาที่บ้านเกิด ล่าสุดจา พนมต้องลาประเทศไทยแล้ว ต้องหยุดงานที่ต่างประเทศกลับมาอยู่บ้านเกิด 2 ปี และเมื่อสถานการณ์ในต่างประเทศแนวโน้มเริ่มดีขึ้นแล้วนั้นทำให้จา พนมต้องออกเดินทางอีกครั้ง เพื่อไปถ่ายภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ The Expendables 4 ที่ประเทศบัลแกเรียและประเทศกรีซเรียกได้ว่าเป็นการกลับมาในการแสดงภาพยนตร์ในต่างประเทศ ซึ่งจา พนมเขาได้โพสต์ภาพผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมระบุข้อความว่า Let's go for Expendables 4 Thank you for all support เป็นภาพในขณะที่ครอบครัวและญาติพี่น้องเพื่อนๆ มาร่วมส่งที่สนามบินอย่างอบอุ่น ที่ดูแล้วเป็นภาพที่น่ารักมาก หลังจากที่จา พนมได้โพสต์ภาพนี้ออกไปทำให้มีบรรดาแฟนคลับและคนในวงการบันเทิง ได้เข้ามาร่วมแสดงความยินดี และขอให้จา พนมเดินทางปลอดภัย ต่อมาจา พนมก็ได้โพสต์ภาพพร้อมกับแจ้งว่าถึงประเทศบัลแกเรียเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และเดินหน้าพร้อมถ่ายทำหนังเรื่องใหม่ในเร็วๆนี้ รอติดตามจา พนมได้เลยในหนังเรื่อง Expendables 4 ท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทขอบคุณครับ